คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย 8 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ ลงสนามทั้งหมด 8 คู่ครับและ 2 คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 วันนี้ โดยคู่แรกครับเจ้าบ้านดัลลัสแมฟริกมาศึกดวลกับหมีดุเมมฟิสกริซลี่ 7 โมงครึ่ง และอีกหนึ่งคู่ครับ 8 โมงครับ ลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเปิดบ้าน FTX Arena ดวลกับทิมเบอร์วูฟหมาป่า ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ ก็มา 1 แล้วก็เจ็บไป 1 ครับ โดยคู่แรกบอสตันเซลติกครับดวลกับทางด้านฟิลาเดลเฟีย 76er ในเกมนี้ครับผมให้ทัศนะไปทางด้านต่อบอสตันเซลติก 13-14 แต้มครับ แล้วก็สุดท้ายก็สามารถข้ามฟากได้สำเร็จครับ แม้บอสตันเซลติกในวันนี้จะไม่มีเจเลนบราวน์ก็ตามครับ ก็สามารถเอาชนะฟิลาเดลเฟียได้แบบสบายๆ 123-105 เอาชนะไปได้ 18 แต้มครับ เรียกได้ว่าลุ้นแบบไม่เหนื่อย ส่วนคู่ที่ 2 ครับค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับ ก็มีบางช่วงครับท้ายควอเตอร์ 4 ก็สามารถขึ้นนำบรุกลินเนสได้ประมาณ 10 แต้มครับ แต่หลังจากนั้นก็ปล่อยเกม run ครับให้เจ้าบ้านอย่างบรุกลินเนสไล่มาแพ้แค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับ แล้วก็จบเกมไปในคู่นี้บรุกลินเนสแพ้ไป 119-121 ครับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ไม่สามารถข้ามฟากราคาที่-10 ได้ ก็กราบขออภัยในคู่ที่ 2 ในเช้านี้ครับ ไปที่การวิเคราะห์ในวันนี้ครับ 8 มีนาคมคู่แรกดัลลัสแมฟริกดวลกับเมมฟิสกริซลี่ครับ โดยเจ้าบ้านดัลลัสครับประกอบไปด้วยสเปนเซอร์ดินวิดดี้เดนเต้เอ็กซัมเครทอมสันนาจีมาเชลและดไวท์พาเวล ตัวเจ็บเรียกได้ว่ามีเพียบครับแอนโทนีเดวิสเดริกไลฟลีย์เดนิเอลแกฟฟอร์ดและพีเจวอชิงตันไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนรวมถึงไครีเออร์วิงส่วนทีมเยือนอย่างเมมฟิสกริซลี่ครับลาบนี้ประกอบไปด้วยจอมเหินหาวอย่างจาโมแรนครับเดสมอนด์เบนจาเลนเวลส์ซานตี้อาดามาและแซกอีดี้ครับโดยทีมเยือนครับเมมฟิสกริซลี่ชนะ 38 แพ้ 24 รั้งอันดับ 4 ในสายตะวันตก ส่วนดัลลัสแมฟริกครับอยู่ในพื้นที่เพลย์อินพอดีเป๊ะครับรั้งอันดับ 10 ในสายตะวันตก เทียบฟอร์มกันแล้วนะฮะก็ดูทางด้านเจ้าบ้านครับน่าจะสู้ทางด้านเมมฟิสไม่ได้ครับเนื่องจากขาดผู้เล่นตัวเจ็บหลายคนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเป็นต่อประมาณ 10 แต้มครับเมมฟิสค่อนข้างโหดพอสมควรครับแต่คาดว่าในเกมนี้ทั้ง 2 ทีมน่าจะเปิดหน้าแลกแบบไม่มีอะไรต้องกลัวครับ238 ยืนฝั่งสูงดีกว่า ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับดวลกับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ โดยเจ้าบ้านลูกบอลไฟประกอบไปด้วยเดเวียนมิเชลครับไทเลอร์ฮีโร่แอนดรูว์วิกกินส์เควินเลิฟและแบมเดบายอ ส่วนทีมเยือนครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟประกอบไปด้วยจอมเก๋าไมค์คอนลี่แอนด์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับจูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ แต่ในรายของรูดี้โกแบร์ก็ต้องเช็ควันต่อวันครับถ้าโกแบร์ลงสนามไม่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ของนาสรีดครับลงมาเป็นตัวจริงครับส่วนเจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับมีแค่เซนเตอร์ดาวรุ่งอย่างเคเลนแวร์และนิโคลาโจวิชครับ power forward ที่ไม่สามารถลงสนามได้ ดูรายชื่อของทั้ง 2 ทีมแล้วครับแล้วก็ทั้งลูกบอลไฟไมอามี่กับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟกำลังอยู่ในอันดับ 7 ทั้งคู่ครับกำลังแย่งชิงพื้นที่เพลย์ออฟเพลย์อินกันอยู่ครับเกมนี้น่าจะมีความอึดอัดทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านได้เปรียบเรื่องเล่นในบ้านแต่ตัวผู้เล่นมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเหนือกว่าแต่ในเรื่องของเกมรับครับทั้ง 2 ทีมถือว่าตั้งรับได้ดีครับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือสกอร์ต่ำกว่า 217 สนาจารย์เจ 8 มีนาคม 2025 ให้ไว้ 2 คู่เหมือนเดิมหน้าช่อง NBA 222 คู่แรกดัลลัสแมฟเวริกครับบาสไม่มีอะไรจะเสียครับวันนี้น่าจะเปิดหน้าแลกกับเมมฟิสกริซลี่เปิดมาราคาค่อนข้างสูง 238 ครับแต่น่าจะข้ามฟากได้วันนี้ชอบของแพงครับ ส่วนไมอามี่ฮีทครับดวลกับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทั้ง 2 ทีมต้องการชัยชนะในเกมนี้น่าจะตั้งรับเป็นหลักครับในคู่นี้ครับ แล้วก็สกอร์น่าจะต่ำกว่า 217 ไมอามี่กับทิมเบอร์วูฟยืนฝั่งต่ำดีที่สุดครับเนื่องจากบาสสูสีครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ